ภาษาไทยป.2 เรื่องรอบรู้ผันวรรณยุกต์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ คือ 1. บอกหลักการผันวรรณยุกต์ได้ 2. สามารถผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำได้ค่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะ คือการออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะ และเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งบางคำมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่ตรงกัน การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางมี 9 ตัวนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปากโอ่ง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยก็คือ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำที่ 1 คำว่ากา กอไก่เป็นพยัญชนะต้น ซึ่งอยู่ในอักษรกลาง ผันได้ 5 เสียงก็คือ กา กา ก้า กา กา คำว่ากาเป็นเสียงสามัญ กาเป็นเสียงเอก ก้าเป็นเสียงโท กาเป็นเสียงตรี และกาเป็นเสียงจัตวาค่ะ คำที่ 2 คำว่าปู ปอปลาเป็นพยัญชนะต้น ปอปลาเป็นอักษรกลางนะคะ ผันได้ 5 เสียงก็คือ ปู ปู ปู้ ปู ปู การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง สามารถผันวรรณยุกต์ได้ 3 เสียงนะคะ ก็คือเอก โท จัตวา แต่เวลาผันให้เราเริ่มผันจากจัตวา แล้วมาเอกแล้วมาโทนะคะ ตัวอย่างนะคะคำที่ 1คำว่าสา เราผันจากเสียงจัตวาก่อน และมาเสียงเอก และมาเสียงโท เราจะไม่มีเสียงสามัญและเสียงตรีนะคะ สา สา ซา คำว่าสาจะเป็นเสียงจัตวา สาจะเป็นเสียงเอก และซาจะเป็นเสียงโทค่ะ คำที่ 2คำว่าถู เดี๋ยวเราผันจากเสียงจัตวา และมาเสียงเอก และมาเสียงโทเหมือนเดิมนะคะ ถู ถู ทู่ ต่อไปเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว แบ่งออกเป็นอักษรเดี่ยว 10 ตัว และอักษรคู่ 14 ตัว อักษรเดี่ยว 10 ตัวก็คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อักษรคู่ก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ 3 เสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และก็เสียงตรีค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะคำที่ 1คำว่านา นอหนูเป็นพยัญชนะต้น เป็นอักษรต่ำ ผันได้ 3 เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และก็เสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเรามาผันพร้อมๆกันนะคะ นา หน้า หนา คำว่านาเป็นเสียงสามัญคำว่าหน้าเป็นเสียงโท แต่เวลาเขียนเขียนเป็นไม้เอก คำว่าน้าเป็นเสียงตรีนะคะ แต่เวลาเขียนเราเขียนเป็นไม้โท การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ ถ้าเขียนเป็นรูปเอกจะเป็นเสียงโท ถ้าเขียนรูปโทจะเป็นเสียงตรีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาผันคำที่สองพร้อมๆกันนะคะ คำที่สองคำว่ารอง ผันได้3เสียงก็คือ รอง ร่อง ร้อง รองเป็นเสียงสามัญ ร่องเป็นเสียงโท ร้องเป็นเสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อที่1จุดจุดจุดกา เกาะบนเก้าจุดจุดจุดควรเติมข้อใดคะ คำตอบก็คือกอไก่ อีกา กับเก้าอี้ค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อใดผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ปาน ป่าน ป้าน ปาน ปาน ข้อที่3นะคะ ข้อใดผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ ถุง ถุง ทุ่ง ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกับคำว่า สุข คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ หง คำว่าหงกับคำว่าสุขเหมือนกันเพราะว่าเป็นรูปสามัญแต่เสียงจัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ อักษรชนิดใดสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5เสียงเลย คำตอบก็คือขอไข่ อักษรกลางค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5เสียงเลย ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้แค่ 3 เสียง ก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา แต่เราห้ามลืมว่าเสียงจัตวานั้นเวลาเราเขียนเราเขียนในรูปสามัญนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้แค่ 3 เสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และก็เสียงตรี แต่เราห้ามลืมเหมือนกันนะคะว่าเสียงโทจะเขียนในรูปเอก ส่วนเสียงตรีจะเขียนในรูปโทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันนะคะ ให้นักเรียนจำแนกคำที่มีรูปวรรณยุกต์และไม่มีรูปวรรณยุกต์ลงในตาราง พร้อมทั้งเขียนระบุให้คุณครูด้วยนะคะว่าคำคำนั้นอยู่ในอักษรใด อักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำ เดี๋ยวคุณครูจะส่งตารางตัวอย่างนี้ลงในไลน์กลุ่มนะคะ